ได้ของขวัญมาใหม่ค่ะ ซื้อมาแล้ว ขาตั้งกล้อง แฟนบอกว่าอยากได้หยังไปซื้อเอา แป้นแป้นแป้น บ่ฮู้ว่ามันสิดีบ่ ข้อยเห็นเขาเจ้าใช้ เห็นเขาเจ้า ซื้อมาใช้หั้นนะ ลองเบิ่งจักสิดีบ่ดี สี่ สี่ปืนศูนย์มันมีสี่มันมีห้าปืนศูนย์หกปืนศูนย์ข้อยก็บ่รู้ว่าอันใดมันดีบ่ดี ข้อยก็เห็นแต่ ชาวยู ยูทูบเนาะ เพิ่น พากันใช้ ว่าแต่กล้องโกโปร GoPro นี่ล่ะ ข้อยก็เลยลองไปซื้อมาใช้เบิ่งจักสิดีบ่ดี มันก็บอกว่าถ่ายอิหยัง วิดีโอได้ เฮ็ดหยังได้แหน่ ทดลองใช้ไปก่อนเนาะ ฝรั่งปล่อยข้อยไปช้อปปิ้งอยากซื้อหยังซื้อเอาโลดข้อยก็ซื้อโลดแหล้วเบิดเงินไป เท่าใด สี่ร้อยกว่ายูโร ได้สายอัน สาย โทรศัพท์กันน้ำเพื่อได้ไป เที่ยวสงกรานต์จะได้เอาโทรศัพท์ใส่ในนี้ ได้แนวกันน้ำถุงกันน้ำนำ ซื้อกล้องก็ต้องมีขาตั้งกล้อง อันนี้แพงๆนี่ ห้าสิบกว่ายูโรบ่แม่นถูกๆ ตีเป็นเงินไทยก็ เท่าใด พันกว่า ห้าสิบ สองพันไปสองพัน สองพันบาท สองพันบาท อันนี้ก็ เท่าใดอัน สามเกือบสามร้อยยูโรนะบ่รู้ว่าเท่าใด หมื่นนี่ล่ะประมาณหมื่นนี่ล่ะเนาะ ซื้อมาแล้ว ของขวัญ มาฮอดบ้านเพิ่นนอนหลับอยู่บ่ทันได้บ่ทันได้อ้างเพิ่น เดี๋ยวข้อยสิเอาเปิดใช้ก่อน ทดลองใช้ก่อนว่ามันดีบ่ เฮ็ดอัน เฮ็ดประกันนำหั้นนะ เฮ็ดประกันแบบว่า กันชำรุดกันร้างกันหยัง การัน การันตีนะ บ้านนี่ก็ว่าการันตีสามปี มันสิดีบ่น้อ มันก็มี มันมี สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ อาจสิดีกว่าหมู่ แต่มันก็แพง แต่ว่าถ้าว่าบ่ถูกใจเอาจั่งค่อยไปเปลี่ยนใหม่เพิ่นว่า ข้อยเฮ็ดการันตีไว้นำ กันแตก กันพัง กันร้าง ถ้าภายในสามปีมีแนวเกิดขึ้นหรือว่าซื้อมาแล้วบ่ถูกใจกลับคืนไปเปลี่ยนได้หั้นนะ ข้อยก็เฮ็ดไว้ ถ้ามันบ่ดีข้อยก็สิไปเปลี่ยนเอารุ่น หกจุดศูนย์บ่ ลองเบิ่งก่อนเนาะ ของใหม่ล่าสุด ของขวัญ